สวัสดีพี่น้องปองปายสมองสุบอนครับวันนี้บ่าวผือกับสิพาพี่น้องของเฮาไป ไปหาตัดผมครับ ซึ่งสถานการณ์ร้านตัดผมตอนนี้ก็ อยู่ในสภาวะที่ เสี่ยง ครับพี่น้อง แต่ว่าผมบ่าวผือมันยาวครับพี่น้องมันที่ต้องตัดครับ ก็จะไปร้านประจำแหละครับ เอ่อแล้วก็ เดี๋ยวจะไปดูซิว่า ร้านตัดผมเนี่ยเป็นอย่างไร ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับเดี๋ยวตามบ่าวผือไปครับ พี่น้องครับบ่าวผือขับรถมาบ่าวผือเห็นร้านตัดผม เคลื่อนที่ครับ ก็เลยสิไปถามมึงว่า คือมันได้เหรอ เป็นร้านตัดผมเคลื่อนที่ครับพี่น้องเดี๋ยว ไปเบิ่งกันนะไปสอบถามมึงเป็นยังไงครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ร้านตัดผม เคลื่อนที่ นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไป สัมภาษณ์ ช่างตัดผมว่า ได้ไอเดียนี้มาอย่างไรนะครับเดี๋ยวเข้าไปสัมภาษณ์เบิ่งว่าเป็นยังไงครับถึงได้เกิดไอเดียแบบนี้ครับเดี๋ยวตามบ่าวผือไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีนายช่าง โอ้โหนี่ครับอันนี้พี่ยังครับนี่
ของแปงครับของแปง
พี่ป๋องแปงโอ้พี่ป๋องแปง พี่ป๋องแปงนี่ตัดผมมาโดนแล้วเปล่าครับ
ตัดมาวันเกือบยี่สิบปีแล้วครับ
ยี่สิบปี
ปีแล้ว
ไอเดียมาจะใส่คือได้เอารถ เขาเรียกว่าตัดผมเคลื่อนที่
ตัดผมเคลื่อนที่ไอเดีย
เออเกิดเกิดแนวคิดจังไดครับ
ไอเดียมาจากโควิดนะฮะ
อ่าอ่า
ปัญหาโควิดคือ กรณีของโควิดเนี่ยมันเขาแต่ตัดในร้าน
อ่า
ปกติจะเป็นร้านปกติมันจะเป็นห้อง ห้องทึบๆอ่าก็เลยคิดได้ว่าต้องการอยากจะเปลี่ยนแปลง
ครับ อืม
เกี่ยวกับการทำมาหากินเฮ็ดจั่งใดมันจะให้มันปลอดจากโควิดได้
ครับ
ก็เลยมีความคิดอยากจะเฮ็ดในสิ่งที่มันเคลื่อนย้ายแล้วโปร่ง
อืม
มันบ่แออัดก็เลยมีไอเดียขึ้นมา ใช้ระบบของเมืองนอกเขาใช้กัน เป็นลักษณะการตัดเคลื่อนที่ที่กลางแจ้งแบบคล้ายกับลมโชย
อืม ครับ
อ่า ก็เลยไอเดียออกตามหมู่บ้านอาทิตย์ที่สองแหละ
สองอาทิตย์แล้วเป็นไงผลตอบรับ
ผลการตอบรับถือว่าการตอบรับดี เพราะหนึ่งล่ะบริการโดยเฉพาะความหมายคืออยากจะบริการพี่น้องที่เจ็บไข้ได้ป่วย
ครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่บ่สามารถที่จะเดินทางมาได้
อ่า
ก็สามารถเข้าโทรศัพท์เข้ามาเดี๋ยวจะไปใส่บริการให้บริการได้ถึงสถานที่
อ่าอันนี้รถเขาเองบ่นี่ครับ
รถเจ้าของเอง
รถเจ้าของเองเอาแล้วแล้วล้านล้านล่ะ
อืม ร้านตอนนี้ปิดเลยครับอืม
ปิด อ๋อก็คือใส่รถเคลื่อนที่
รถเคลื่อนที่
อ่า
บริการในเต็มที่อ่า
เป็นจั่งใดออกมาจั่งซี้นี่มันดีกว่าอยู่ร้านบ่หรือว่ามันจั่งใด
ออกมาข้างนอกนี่จะดีกว่า
ดีกว่า
ในราคาตัดราคากับราคาเดียวกัน
อ่า
อ่าราคาเดียวกัน
บริการถึงที่ว่าเถอะ
บริการถึงที่
อ่า
เพื่อความสะดวกสบายผู้ลางคนก็บ่มีเวลาสิเข้าในตลาด
อืม
อืม
ครับ
บางคนก็ผ่านมาปั๊บอ่าอยากลองเบิ่งของแปลกๆ <laughs> อืม
เคยเห็นแต่รถ เขาเรียกว่ารถกาแฟเคลื่อนที่เนาะ
กาแฟเคลื่อนที่ไง
แต่อันนี้ตัดผมเคลื่อนที่เขาตัดผมมาแล้วจากปีพี่ปองแปง
เออ ก็ ตกไปก็ยี่สิบปีแล้วมั้ง
ยี่สิบคือช่างชำนาญการที่สุดหัวละเท่าใดดิหัวเท่าใดนี่
ก่อน อ่า ตอนนี้เจ็ดสิบบาท
หัวละเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทบริการถึงที่อ่า
อ่า ในสถานการณ์โควิดแม่นปะ
แม่น คือเจ้าของก็ย้าน
อืมอืม
ไทบ้านก็ย้าน
อืม
คือมันมันอยู่ในห้องทึบๆอะมันอันตราย
อ่า
อากาศมันบ่ถ่ายเท
ครับ
แต่เรามาอยู่จั่งซี้ อากาศมันจะถ่ายเทมันก็ความเสี่ยงมันก็น้อยลงอ่าเราก็ป้องกันก็เอาเอาเจ้าของเอา
อืม ครับ
อย่างพวกแอลกอฮอล์พวกนี้เราก็เตรียมพร้อม
อืม
อ่าปิดหน้าปิดตาก็เตรียมพร้อมอืม
ตอนนี้ก็อยู่ในบริการให้ในเขตอำเภอ
ตอนนี้อยู่บริการในเขตอำเภอเสิงสางอ่า
อ่า เรียกว่ายกยกร้านตัดผมออกมา
ข้างนอก
เรียกว่าให้บริการนอกพื้นที่ อ๋อผู้ใดมักบรรยากาศก็มาได้เนาะ
แม่น บรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศลองเบิ่ง
อ่า โอเค
ก็
หัวละเจ็ดสิบบาท
วันละเจ็ดสิบบาท
อันนี้ตั้งอยู่นี่ฮอดจักโมงนี่
ฮอดเจ็ดเอ่อสิบเจ็ดนาฬิกา
อ๋อห้าโมงนี่เข้าบ้าน
ห้าโมงแลงเข้าบ้าน
อ๋อ
เออครับ
อ๋อ
บ่ได้พี่ตัดผมบ่อ่ะเชิญครับอ่า
เอ้า โอ้นี่มีลูกค้ามาพอดีครับพี่น้องครับว้านี่ลูกค้ามาแล้ว
เพิ่นไปลงมันมาพอดี
นี่เคยมาตัดตะเคียบไปเนี่ย
ยังเลยแต่เห็นจอด
นี่นี่สิร้องครั้งแรกเป็นปะเนี่ย
ใช่แต่เห็นจอดหลายวันแล้วรถสายเออวันนี้จะใช้บริการสักหน่อย
ดีไหมอย่างงี้ดีไหม อย่างงี้ดีไหมครับนี่
ก็น่าจะดีนะ
ไม่ต้องไปก็ล้านเนาะ
ใช่
อ่า
โอ้บริการบริการ
อ่าโอเคโอเคครับนี่ลูกค้ามาพอดีครับพี่น้องเอ้ย อ่านี่นี่โอ้โหครับนี่ อันนี้ก็เป็นไอเดียสุดเจ๋งนะครับ เป็นไอเดียสุดเจ๋งครับนะตะกี้เขาเคยเห็นแต่รถขายกาแฟครับเคลื่อนที่ อันนี้รถ
ผมเคลื่อนที่
ตัดผมเคลื่อนที่ครับนี่
ตัดผมเคลื่อนที่
อ่าบริการถึงบ้านท่านเลยครับนี่ป๋องแปงป๋องแปงบาร์เบอร์เนาะ
แสงบาร์เบอร์
อ่าไอ้ป๋องแปงนี่เป็นเคยเป็นนักจัดรายการมาแล้ว
ของ
แต่ว่าอาชีพตัดผมนี่เรียกว่าเป็นอาชีพหลักอย่างเป็นทางการอยู่แล้ว
จะชกกับชกตอนโกนหนวดเนี่ย
ครับอ่า
ตอนจ่ายตังค์เนี่ยแหละจบเลย
แมนแมน
โอ้มานี่คือช่างมีฝีมือหลาย
ครับ
เราก็จำจำชื่อไม่ได้ โอ้ยังแต่ว่ามาได้แป้ง พอตั้งอะไรเรียบร้อยเลย
อ่า
ฉีดแอลกอฮอล์นี่มัวอาบไปเลยเดี๋ยว
อาบได้เลย
อืม
นี่แหละครับครั้งแรกครับผม
โอ้โหเป็นไงช่างตัดผมนี่โอเคไหม โอ้ตัดตัดเราดูหล่อขึ้นเนาะนี่เนาะ
นี่รอ
เออดีไหมอย่างงี้ครับ
ดีดีดี
นี่ครับพี่น้องครับนี่นี่ผู้ใช้บริการโดยตรงเลยครับนี่
อา ถ้าบ่ให้ไปตัดฮอดบ้านเนาะ
เออ เออ
ตาโทษบ้านบางทีช่างก็ไม่อยู่
สัตอ่า
ช่างก็ไปปลูกข้าวโพดเหมือนกัน
มาถึงหน้าบ้านนี่ลงใช้บริการเลยเนาะ
เออ ใช่
เออนี่ครับพี่น้องครับ
เห็นหลายวันแล้ว
อ๋อ
จองหลายวันแล้ว
จ้องหลายวันแล้ววันนี้เสร็จมันแล้ว
เสร็จมัน
เสร็จมันพอดี
<laughs> เสร็จมาเลย
ใช่ตัดดู
โอ้เจ็ดวันรับเลยเนี่ยเมื่อก่อน
ตัดดูหลายจนเกรงใจบ่บ่กล้าคิดเต็มราคาเนาะตำรวจ
เออ
นี่ครับบรรยากาศของ ร้านตัดผมเคลื่อนที่ครับพี่น้องครับ
ร้านกัดผมเคลื่อนที่
นี่ใครช่างตัดผมไหนดูคลิปนี้แล้วอยากจะไปเรียนแบบก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะ
ไม่ว่ากัน
อ่า แต่
แล้วแต่ฝีมือ
แต่ต้องลงทุนด้วยรถนะ
ใช่
อันนี้ต้องต้องไปต่อหลังคาบ่นี่
ใช่
ต้องต่อ
อ่
แทนที่ว่าลูกค้าจะต้องนี่
ราคา
า
คุณก็ต้องรุกหาลูกค้านะตอนนี้นะ
อ่ามีการต่อหลังคา มันต้องต่อเติมที่รถนะครับ
ใช่
จากจากคือสมัย
รถแล้วก็
อ่า
ไอ้ทำทำโครงนี่จักบาทครับเบิร์ดจักบาท
อันนี้ลงทุน
ต่อเติมนี่ ไม่เกี่ยวกับตัวรถนี่
ต่อเติมก็ประมาณ เฉพาะ ของซื้อเหล็กนี่ก็ประมาณสามสี่พัน อ่า
อ๋อ
หนึ่งแล้วที่ประหยัดก็คือเจ้าของเฮ็ดเอง
แล้วให้สร้าง เฮ็ดเองบ่เนี่ย
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองพร้อม
เฮ็ดเองพร้อม
อ๋อ
เสียสละไปเฮ็ดอยู่สองมื้อสามมื้อ
อืม
ตอนแรกสิให้ช่างเขาเฮ็ดนั่นแหละพอดีช่างเขา
อืมอืม ครับ
ยาก
อืมอืม
เขาก็บ่จินตนาการบ่ออกไง เจ้าของก็เลยจัดการให้เขาเชื่อมให้
แล้วไฟเดี๋ยวมัน
ตอนนี้ใช้ระบบไฟมีอยู่สองระบบคือระบบแบตเตอรี่ จากไฟสิบสองแปลงเป็นไฟสองร้อย มันมีสองระบบ อีกระบบหนึ่งเป็นระบบไฟฟ้า สามารถแยก คือกรณีไปจอดตามหมู่บ้าน
อ๋อเสียบเสียบที่ไฟอ่า
อ่าเรา เราตัดคนสองคนนี่เราใช้เป็น เป็นแบตเตอรี่ได้
อ๋อปรับปรับได้สองสองอย่าง
สองอย่าง
อ่า
ใช้ครับโซลาร์
ในกรณีที่มันบ่มีไฟบ้าน
อ่า แม่น
เราก็ใช้แบตเตอรี่รถนี่บ่
แม่น
เขาต้องเขาต้องเพิ่มแบตเตอรี่บ่นี่
บ่จำเป็น
นี่ครับอันนี้เขาทรงอย่างนี่
อันนี้ลองทรงธรรมดา
ลองทรงครับโอ้รอเด้สมัยตะกี้เราเป็นหนุ่มนี่เรารอเด้นี่ธรรมดาเลยพี่น้อง สุดยอดเลย เออ
ซุมื้อมันง่าย
อืม
มันไอ้โซลาร์เซลล์
ครับ อืม
เอาไปนอน
แดดเปรี้ยงๆแบบนี้เนี่ยโอ้ดีจะตายขนาดว่าครึ้มๆมันยัง
เออ
ครับ
อยู่ได้นะ
อืม
มันมีหลายระบบอะง่ายื
อ ม
ถ้าจะเฮ็ดโซลาร์เซลล์มันก็อยู่กับงบประมาณนี่แหละ
อืม
สู้เราเอาของเก่าๆมาดัดแปลงดีกว่า
ครับ
ประหยัดราคากว่าของพวกไอ้
เออ
ของพวกเครื่องสำรองไฟอะ พวก มาเฮ็ดไปใช้โซลาร์เซลล์ก็หมายถึง เอาขากล้อง คนไร้ต่างด้าวมาตัดผมอยู่หนองเกียมันสม
อืม
เพิ่นก็เลย
นี่คือบรรยากาศ
ขายเขาแล้ว
ร้านตัดผมเคลื่อนที่นะครับป๋องแปงบาร์เบอร์เนาะพี่น้องครับ อยู่ริมถนนเลยครับพี่น้อง ริมถนนครับ สามารถ ปรับวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ ใช้ความสามารถที่ตัวเองมีนะครับ ในการ อ่าเรียกว่า หารายได้ นะครับ ต้องปรับเปลี่ยน ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง แต่ว่าการดำรงชีวิต มันจะต้องเดินหน้าต่อไป นะครับ สามารถเอาไปเป็นไอเดียต่อยอดพัฒนา ช่างตัดผมหรืออาชีพอื่นก็ได้เนาะ
เนี่ย
อ่า
ใช่ แต่ซื้อขายซุมื้อดอก
พี่บางแปงตัดผมมาแล้วจักปีก่อน
มาวันยี่สิบปีแล้วเว้ย
ยี่สิบปี มีเงินหลายไปไหนครับ
โอ้มีเท่าใดเนาะนะ
<laughs> ตัดผมนี่มันเป็นอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวได้บ่
ได้ครับถือว่าดี
ดี
ถือว่าดีนะ คือถ้าเกิดขยันน่ะ
อ่า
คือกรณีแล้วขยันนี่ อาชีพตัดผมนี่จะลงทุนหน่อย
อืม
อาชีพตัดผมจะลงทุนหน่อย
ต้องต้องขยัน
ต้องขยัน
อืม
ฝีมือดีนะ
เออถ้ามีฝีมือนี่ถือว่าเลี้ยงตัวได้
อืม
จากค่ากับข้าวกับน้ำก็ถือว่าได้นะ
อืม
อ่ากลับมาจากไร่นี่ถ้ามีฝีมือตัดให้เด็กน้อยยามแลงเนี่ย ก่อนสิค่ำนี่ก็ เดือนหนึ่งบ่ได้บ่อย่างสิได้สามร้อยกว่าบาทอะ
อืม
ถ้าเปรียบเทียบนะ
ครับ
ถือว่าเลี้ยงเจ้าของได้อะ
อืม
เวลาหลังจากเลิกงานมาประมาณจักนี่สี่โมงห้าโมงนี่เนาะ
ครับ
กลับไปตัดให้ลูกให้หลานลูกพี่น้องใกล้เคียงเนี่ยผู้ละยี่สิบบาทสามสิบบาทเนี่ย
อืม
น่าจะ work อยู่นะ
อืม ครับ
เป็นอาชีพที่ว่าถือว่าถือว่าดีอะ
ถือว่า ถือว่าดี ครับ
ลงทุนน้อย
ลงทุนน้อยรายได้
ลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดชีวิต
ครับ อ๋อ
อื
ครับผม
หลังจากนั้นก็คือการดูแลอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ อืม
ของเราไปเรื่อย
ครับ
พัฒนาไปเรื่อยๆครับทรงผมแต่ละมื้อแต่ละยุคแต่ละสมัย
อืม มัน มันเปลี่ยนไป
มันเปลี่ยนไป
อ่า
ถือว่าอาชีพนี้ก็น่าสนใจอืม
มันคง มันคงแน่นอนเนาะ
มั่นคง
ตรงนี้รับรองตรงนี้ตกงานแน่นอน
เพราะคนเรื่องอะไรก็ต้องตัดผมเนาะ
คนหนึ่งล่ะคือตัดผมนี่
ครับ
คนเรานี่ตัดผมเนี่ยมันยาวเด้อ
เออ
<laughs> ตัดมื้อนี้มื้อหน้ามันก็ยาวโกนหนวดเนี่ย
อาชีพนั้นก็ต้องตัดเนาะ
เออ แม่น
<laughs>
อาชีพเล่นอยู่นำหัวเขา
โอ้หากินบนหัวคนนี่ไม่ธรรมดา
เออ เออ
อาชีพกิน
อืม
กินบนหัวคนเขาอะ
อาชีพหากินบนหัวคนนี่ไม่ธรรมดา
อืม หากินบนหัวคนเนี่ย
อ่า
อ๋อรอเลยวันนี้วะ
คือ
เดี๋ยว
เออ
ผลงาน
นะอ่า
จ่ายตังค์นี่เสร็จแล้วเหรอ
ตายตัง
อ่าจ่ายตังค์
อ่า ที่ทำให้รอ
เออ
จนจบกันเนาะจนได้จ่ายตังค์กันเนาะ
นี่แหละ
โน
คลิป
นี่แห่ละตอนจบหลังเป็นอย่างนี้ละ
เท่าไหร่นะเจ็ดสิบบาทใช่ไหม
อ่าครับผม
ตัดผมบ่อยไหม
โอ้สามเดือนนั่นแหละ
สามเดือนครั้ง โอ้โห
อ่าอย่าง
กว่าจะได้เงิน
อันนี้คือคือยางบ่ตัดนี่คือสามเดือน
ตัดหยัง
สามเดือน
ถ้าปกติเนี่ยสองเดือน
แต่เออเดี๋ยวนี้เริ่มแก่ตัวมาไม่ถึงสามเดือนครับสองเดือน
ครับ เอาเรื่อยเนาะ
เอาเรื่อยดูไปมันรำ
อ่า
เออ
คาญ
อืม
นี่ครับ ตัดเรียบร้อยแล้ว
กล้องมันชัดอยู่เนาะ
เจ็ดสิบบาทเนาะ
ครับผม
เจ็ดสิบบาทพอใจไหม
คิดว่า
พอใจครับผม
พอใจไหมครับ นี่คือรถตัดผมเคลื่อนที่
บริการเคลื่อนที่
บริการเคลื่อนที่ครับวันนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งอาชีพ ไม่ใช่อาชีพใหม่นะ แต่เป็นรูปแบบใหม่เนาะ
แม่น
อ่า ให้บริการถึงที่ถึงหม่องถึงบ้านถึงเฮียนเนาะ
ครับผมตอนนี้เป็นอาชีพเชิงรุกแล้ว
อ่า ครับผม ครับ
ต้องรุกไปหาลูกค้า
อ่าวันนี้พี่น้องผู้ใดสนใจ
แม่น
อ่าไม่จำเจ
ที่อาจจะคิดอะไรไม่ออก
อ่า
เห็นคลิปนี้ไปต่อยอดช่างตัดผมหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ อ่า ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับที่น่าจะพาไปพบอาชีพใดนั้น ฝากกดติดตามกดไลค์บ่าวผือพาเลาะครับวันนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ